โอเคครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอต้อนรับทุกๆท่านนะครับเข้าสู่เกม Digimon World Next Order อีกแล้วนะครับ สำหรับ part นี้นะครับ เราจะต้องฝึก Digimon ของเราให้แข็งแกร่งกว่าเดิมให้ได้เนี่ย part ก่อนก็ไปพ่ายแพ้นะครับ ราบคาบกันเลยทีเดียว มีอะไรให้กินบ้างในวันนี้ อ๋อ เก็บมาแล้วเหรอ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปฝึกกันก่อนเลยดีกว่านะครับ รอบนี้ เราจะเน้นเป็น เลือดไปก่อนดีกว่ามั้ง
Are you ready?
เลือดเราค่อนข้างจะน้อยเกินไปนะครับ โอเค จัดเลือดไปก่อน หัวใจ โอ้โห กดพลาดไปนิดนึง เปิดมานี่ก็พลาดเลยครับ ผมต้องการเลือดที่ 10,000 โอเค ขอแค่10,000เดียวเท่านั้นครับ นี่คือเป้าหมายของเรา
Are you ready?
เอาใหม่ เอาใหม่ รอบนี้อย่าพลาดนะ เอาละครับ จะต้องกดหัวใจให้ได้ โอเค โอ้โห นิดเดียว พลาดอีกแล้ว ได้แค่ 200 เองเวลากดพลาด
Let's get started.
ถ้าไม่พลาดนี่น่าจะได้ประมาณ 500 โอเคครับ รอบนี้ได้อยู่ ขอ 500 ได้ 350เองเหรอ หรือว่ามันจะลด น้อยลง หรือว่าผมจะจำผิดก็ไม่รู้นะครับ
All right. Ready?
โอเค ไม่เป็นไร เอาใหม่ เดี๋ยวรอบนี้ไม่ยากเท่าไหร่ โอเค ได้อยู่นะครับ ต้องแบบว่ารอจังหวะนิดนึง อีกประมาณ 2 รอบนะครับ จะได้เลือด 10,000 โอเค มีหิวนะครับ
Ready?
มากินกันก่อนเลยดีกว่ามา โอเค ไม่รีบเท่าไหร่ เนื้ออยู่ด้านล่างใช่ไหม เดี๋ยวกดหน้าผิด โอเค เนื้อมี4เอง โอ้โห
You hungry?
จะพอกินวันนี้หรือเปล่าไม่รู้เนี่ย กินกันไปก่อนนะ พยายามอย่ากินกันเยอะหน่อยดิ โ อ้เอาเฮ้ยยังไม่อิ่มเลย
All right. Ready? Over here.
กินกันน้อยๆหน่อยก็ไม่ได้ กินเยอะเหลือเกิน ให้มันอีกรอบนึง เอาเป็นเห็ดไปแล้วกันนะครับ รอบนี้
You hungry?
ลองกินเห็ดดำดู เอาไป ชอบหรือเปล่าเนี่ย น่าจะชอบอยู่มั้ง โอเคได้อยู่นะครับ มาจัดเลือดกันต่อเลย
Stay focused.
แล้วก็อย่าเพิ่งรีบเหนื่อยนะ โอเคได้ครับ ตัวนี้มันเหมือน W เนี่ย คืออะไรก็ไม่รู้เนี่ย ตอนนี้ไอ้นกเริ่มเหนื่อยนะครับ เลือดยังไม่ได้เลย พักผ่อนก่อนสักรอบนึงดีกว่า โอเค เป็นการหลับแบบว่าประมาณ1ชั่วโมงนะครับ เพื่อเพิ่มค่าเหนื่อยแล้วก็เลือดบางส่วน มีการเจ็บอึด้วยมาอึกันก่อนเลย โอเค เรียบร้อย อึไปตัวเดียวเองเหรอ ไม่แน่รอบ หน้านี่อาจจะเป็นไอ้นกนะครับ
Training time.
โอเค ขออีกรอบนึง รอบนี้ไม่ยากครับผม โอเคครับ ได้เป็น time bonus ด้วย แจมโย แจมโย ตอนนี้ทั้ง2ตัวก็ได้เลือด 10,000 แล้วนะครับ โอเค
Take this seriously.
เดี๋ยวขอเป็นความแข็งแกร่งอีกรอบนึงดีกว่า โอเค ไม่ยากครับรอบนี้ กดได้ตัว O พอดี ได้อยู่ได้อยู่ damage จริงๆนี่ผมต้องการประมาณสัก800นะครับกำลังดี
You're getting stronger.
เอาจนกว่ามันจะเหนื่อยดีกว่ามั้งเพราะว่าตอนนี้ก็มืดพอดีเลยนะครับ ไปไหนก็คงจะลำบากนิดนึง เดี๋ยวค่อยไปลุยกันต่อพรุ่งนี้ดีกว่า วันนี้เราจะฝึกกันอย่างเดียว โอเคเหนื่อย เหนื่อยก็มาพักก่อน เดี๋ยวต่อไปนี้ก็เราจะฝึก1วันนะครับ แล้วก็ที่เหลือนี่จะออกลุยแล้วก็ตามหาคนมาเข้าเมืองเพิ่มดีกว่ามั้ง โอเค
Hey!
ตื่นมานี่ก็หิวเลยเหรอ เดี๋ยวจัดเนื้อให้ โอเค
Ready to eat?
เหลือ2พอดีเลย กินไป อย่ากินมากกว่านี้นะ เนื้อหมดแล้ว โอ้ยังกินอีกเหรอไม่ให้กิน แล้วรอบนี้
All right. Ready?
<laughs> ลดความอ้วนกันบ้างดิ กินเยอะเกินไป กินมากก็เอาแต่ใจนะครับ ไม่ให้กินแล้ว เดี๋ยวร้อยมันแบบว่าง่วงนอนเลยทีเดียวดีกว่า โอเค อารมณ์มันจะเสียหรือเปล่าเนี่ย เป็นไง อ๋อ หายหิวแล้วเหรอ ยังหิวอยู่นี่ เอาอะไรมันกินดีไหมเนี่ยตอนนี้ เอาเป็นเห็ดสีเขียวนี่ดีไหมอะ
Here you go.
ลองดูก็ได้นะครับ กินเห็ดเขียวดู โอเค จัดไปครับ ขึ้นมาไหมขึ้นมาไหม เหมือนจะมีอะไรลดสักอย่างหนึ่งไม่เป็นไร
Okay, here we go.
ฝึกกันต่อเลยมา โอเค กดได้อยู่ ถ้าเกิดว่ามันเรียงแบบนี้มันก็ไม่ยากหรอก ตอนนี้ damage ไปที่800กว่าแล้วนะครับ น่าจะได้ถึงประมาณ 900มั้งขออีกรอบนึง
Toughen up.
อย่าเพิ่งนอน ขอรอบเดียวเท่านั้น โอเค กดได้เป็นหัวใจสีส้มพอดีเลยครับ ได้อยู่ ทีนี้ก็นอนกันเลยดีกว่ามั้ง โอเค
Ready?
เตรียมตัว
Time for bed.
sleep กันเลย หลับให้สบาย พรุ่งนี้ตื่นมาก็ไปลุยกันแบบยาวๆนะครับผม ไม่ต้องฝึกแล้ว โอเค ตื่นมานี่ก็หิวกันเลยเหรอ เอาละออกมาก่อน ต้องไปทำการเบิกเนื้อนิดนึง ต้องมีชมเชยหน่อยนะครับรอบ นี้
Look at you!
ฝึกกันได้ค่อนข้างจะดี แต่ว่าอารมณ์มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นี่หว่า เป็นสีฟ้าเลยนะครับตอนนี้ ขอเนื้อหน่อย ได้มา8โอเค แล้วก็เดี๋ยวเข้ามาในบ้านนี้ด้วยครับ มาเอาของก่อนดีกว่า วันนี้จะได้ของดีหรือเปล่าเนี่ย ได้เป็น Legend Disc Recovery Disc นะครับ MP Disc ด้วย โอเค ก็ถือว่าไม่มีปัญหานะครับสำหรับพวกของ
Over here!
มานี่มานี่ได้เวลากินกันแล้ว จัดเนื้อไปก่อนนะครับ2ชุด
It's chow time.
น่าจะพออยู่มั้ง จัดไป ชุดที่1เรียบร้อย
It's chow time.
ชุดที่2ต่อเลย ยิ่งโตก็ยิ่งกินเยอะนะครับ ตอนนี้ไอ้ทั้ง2ตัวนี้นี่มันอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย ผมก็ไม่ได้ดูอายุมันมาค่อนข้างจะนานแล้วนะครับ ดูอายุมันหน่อยดิ อายุ7ขวบแล้วเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าไอ้ร่างต่อไปจะ8ขวบหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ผมก็ลืมๆแล้ว โอเค ทีนี้ก็ออกสู่ด้านนอกกันเลยดีกว่า ออกทางไหนเนี่ย ทางนี้มั้ง ไปหาคนเข้าเมืองเพิ่มเติมนะครับ วิ่งกันต่อไปเลย ตรงนี้มีของไหมเนี่ยไม่มีเลยเหรอ เดี๋ยวผมว่าเราลองไปตีกับไอตัวด้านนู้นใหม่ดีกว่ามั้ง รอบก่อนเรานี่ชนะมันแบบไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะครับผมอยากจะลองสู้กับมันอีกรอบนึง โอเค มันอยู่ตรงนั้นพอดีนะครับ พวกเราพร้อมไหม น่าจะพร้อมอยู่แล้วไม่พร้อมก็ต้องพร้อมโอเคไป เตรียมตัวลุยได้ อารมณ์ไม่ค่อยดีกันนะทำหน้าแบบว่ายุ่งๆนิดนึงจู่โจมไหมครับ
You did it!
โอ้โห damage แรงขึ้นเยอะเลย ตีได้ประมาณ988นะครับเมื่อกี้สุดยอดมากโอ้โหมีท่าแบบว่าพายุหมุนด้วยดีกว่าท่ามันแรงอยู่นะครับโจมตีทีละ2ตัวเลยเนี่ย โจมตีต่อโจมตีต่อ อันนี้คือจุดที่เราเสียเปรียบมันนะครับมันสามารถตีเราทั้ง2ตัวได้ในครั้งเดียว โอเคเยี่ยมอยู่เยี่ยมอยู่ อีกทีเดียวมันน่าจะตายครับผม รอบนี้นี่เราสามารถชนะมันได้แบบง่ายดายเลยดีกว่าเรียบร้อยเลยครับกระจุย ล่วงไปเลยทีเดียว สุดยอดมากได้เป็นตังมา 1,425 นะครับผม EXP 15 EXP นี่เป็นของ Tamer นี่หว่า เราได้ท่าใหม่มาด้วยนะครับเป็น Wind Cutter เป็นท่าลมมั้ง ตัวไหนได้มาไม่รู้นะเมื่อกี้เปิดดูก่อนดิ มาในส่วนของ Partner Attack Skill ตัวไหนได้ตัวนี้ได้เหรออ๋อไอ้นกเราได้นะครับ พลังอยู่ที่615เลยใช้ MP 900โอ้โห มันจะใช้ MP เยอะเกินไปนะครับท่านี้ ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่าเวลาเราตีตัวธรรมดานะครับเราใช้ท่าเบาๆก็พอแล้ว มันจะได้ผลก็ต่อเมื่อเราติดท่าได้2ท่าประมาณนะครับผมว่า เจอของเหรอเดี๋ยวมันบอกว่าเจออะไรที่รสชาติดีแถวๆนี้ อยู่ไหนอะไม่เห็นมีเลย เก็บไปแล้วไม่ใช่เหรอ มันน่าจะเพิ่งมาเจอมั้งเราเก็บเห็ดมาแล้วนี่ โอเคไปด้านหน้ากันต่อเลย เดี๋ยววันนี้เราตรงไปนะครับเพราะว่า part ก่อนนี่เราไปด้านขวาเราตายอนาถเลยครับ ขอตรงไปก็แล้วกัน โอเคตรงนี้เก็บเห็ดมา มันน่าจะเป็นเห็ดกับไอ้พวกทองแดงเหรอมั้ง Digi Copper นะครับ ได้มา4โอเค ไปด้านนู้นต่อเลย มีของไหมมีของไหม ในน้ำไม่มี ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ไม่มีก็เดินกันต่อเลยครับผม กินลมชมธรรมชาติกันไป มีใครปวดอึบ้างไหม ถ้าปวดก็จัดการให้เรียบร้อยนะ เดี๋ยวเผื่อว่าด้านหน้านี้จะไม่มีที่ให้เราอึนะครับ โอเค เข้านี้กันก่อนเลย Forest Path นะครับจุดนี้เป็นจุดป่า เจออะไรเนี่ยสับปะรดเหรอ สับปะรดหรือว่าแครอทหรือว่าหญ้าเอาเป็นหญ้านะครับ เก็บมาก่อนก็แล้วกัน เกมนี้นี่มันมีการฟาร์มไม้อะไรบ้างหรือเปล่าวะเนี่ยมีต้นไม้เพียบเลยจู่โจมไอ้ตัวนี้ดูดิ เลเวล3คาดว่าในทีเดียวตายนะครับถ้าไม่ตายนี่ถือว่าอึดมากโอเคจู่โจมไปพวกเรานี่ยิงไปทีเดียวอยู่ เสร็จไอ้นกอีกแล้วนะครับ หน้าตามันอาจจะไม่ค่อยเท่เท่าไหร่แต่ก็ดีใช้ได้แล้วเนี่ย ไอ้ตัวนี้เหมือนกำลังรอความช่วยเหลืออะไรสักอย่างนึงครับผมแต่ผมไม่ชอบหน้าตามันอะ ไม่เอาก็แล้วกันไม่ช่วยมันดีกว่านะ ผมอยากจะช่วยแบบตัวสวยๆเข้าไปในเมืองอะไรพวกนี้โอ้เจ็บอึเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ก็อุตส่าห์บอกไปแล้วก็ไม่ยอมเข้ากันเนี่ย พอเวลาเลยไปเพิ่งจะมาเจ็บโอ้ยพวกนี้นี่ไม่ค่อยรู้ภาษีภาษานะครับ กลับไปที่เดิมกันต่อเลยเหมือนไกลๆตรงนู้นนี่เราจะเห็นเป็นตัวแดงๆอยู่ตัวหนึ่งนะครับตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ท่าทางมันน่าจะโหดเดี๋ยวมาเก็บเห็ดก่อนดีกว่ามั้งเอาไว้กินนะครับ แต่อันสีเขียวนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เหมือนมันจะลดค่าอะไรสักอย่างหนึ่ง ตรงนี้อะไรเนี่ย มีพื้นที่ที่เราสามารถขุดได้นะครับอ๋อเป็นไม้เหรอ โอเคขุดไม้มา ดิจิ white wood นะครับมีไม้ดำกับไม้ขาวเฮ้ยยังขุดได้อีกนี่โอเคได้มาแล้วนะครับ ไอ้ตัวนี้ไม่เอาวิ่งผ่านไปเลย เฮ้ยด้านนี้เราเจอเป็นแบบว่าแอปเปิลนะครับ ช่วยเพิ่มความสดใสแล้วก็อารมณ์ดี Cheerful apple โอเคเก็บมาแล้วนะครับ ตรงนี้อะไรเนี่ยขุดมาขุดมา ได้เป็น Digi-Sap โอ้ได้เป็นยางไม้เหรอ ผมสงสัยว่ามันน่าจะมีการ craft ของหรือเปล่าในเกมนี้ เห็นมันมีพวกวัตถุดิบนะครับเยอะเหลือเกิน เฮ้ยด้านนี้เรามีหนอนนะครับต้องการความช่วยเหลืออยู่ เดี๋ยวจัดการในตัวนี้ก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวมันก่อกวนจู่โจมไหมครับทีเดียวอยู่เลย ไม่แน่ว่ายิ่งโตนี่อาจจะยิ่งยิงพลังได้ไกลขึ้นหรือเปล่าไม่รู้นะครับโอเคเรียบร้อยไปแล้ว เรียบร้อยครับ ต้องมีการแบบว่าชมเชยนิดนึง ทำได้ดีมากนะพวกเราเจ๋ง เยี่ยมไปเลยโอเคได้ info ของอะไรมาเนี่ย วาลูซีดามอนนะครับ info ก็คือ strong เป็นค่ามันเหรอ แล้วก็มีเวอร์การูรูมอนนะครับ เป็น stamina โอเคเดี๋ยวต้องเปิดดูสักหน่อย เข้ามาในส่วนของ partner แล้วก็ history นะครับ ดูเซเบอร์ดามอนก่อน เมื่อกี้เราได้เป็นอันนี้มา อ๋อไอสายของเรานี่จะเป็นในส่วนของคล้ายๆกับ พวกมังกรหรือเปล่าเนี่ย น่าจะเป็นมังกรละมั้งวาลูซีดามอนต้องการพลังโจมตี400ได้แล้วนี่ แสดงว่าร่างต่อไปเราจะเป็นตัวนี้ครับแน่นอน เพราะว่าความแข็งแกร่งเราถึงแล้ว ส่วนอีกหนึ่งตัวนะครับ เมื่อกี้เราได้เป็นอะไรเนี่ย เวอร์การูรูมอนตัวนี้เหรอ เหมือนมันจะเป็นไดโนเสาร์ที่ยืนได้เนี่ย ต้องการ stamina 550โอเค เดี๋ยวค่อยไปฝึกกันดีกว่านะครับ ผมว่าสายนี้ก็น่าจะเข้าท่าอยู่ โอเคครับ ทีนี้ก็มาคุยกับตัวนี้กันเลยดีกว่าอยู่ไหนเนี่ย อ๋ออยู่ด้านนู้นโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บของนี้ก่อนเอาเฮ้ย มีตัวมาจู่โจมเราแล้วครับ มันมาเล่นผิดรุ่นกันแล้วเนี่ยมาสองเลยเหรอได้อยู่จู่โจมไหมครับ เฮ้ยทีแรกไม่ตายเว้ยเฮ้ยเลเวลแค่3เองทำไมอึดจังวะเนี่ยตัวนี้ จัดไปครับทีที่2ดีมากพวกเรา เอาให้มันตายเป็นตัวตัวดีเฮ้ยตายไปก่อนหนึ่งครับ เหลืออีกหนึ่ง จู่โจมไป เสีย400พี่หมาลุยดิแล้ว ทำไมหมาเราไม่ยอมลุยวะเนี่ย เหมือนจะติดบั๊กอยู่นะครับที่เสาไฟ มีการติดบั๊กด้วยเหมือนกันไม่ให้เกมนี้เรียบร้อยครับ เสร็จนกเราไปแล้วอ๋อมันโดนท่ายึดอยู่นี่หว่าเมื่อกี้เหมือนจะมีอะไรมายึดที่ช่วงขานะครับได้เป็นเนื้อใหญ่ไปด้วยเนี่ย โอเค แล้วก็มาขุดตรงนี้ก่อนดิตรงนี้มันคืออะไร ได้เป็นก้อนหินนะครับ ขุดกันอีกรอบนึง อ๋อมันน่าจะเป็นหินที่ได้จาก ไอ้ที่มันอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยครับเป็นหินสี โอเค ขุดมาขุดมา เรียบร้อยครับ ได้มาหมดแล้ว แล้วก็มาคุยกับไอ้หนอนนี่กันเลยดีกว่ามันต้องการอะไร เผื่อจะได้พามันเข้าเมืองได้นะครับโอเค รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะตอนนี้ ฉันคิดว่าฉันจะทำประโยชน์อะไรนี่ไม่ค่อยได้เลย เหมือนประมาณว่ามันไม่มีค่านะครับประมาณนั้น ฉันก็เป็นคนที่อ่อนแอคนนึงแต่ก็อยากจะช่วยเหลือคนทั่วไปนะแต่ปัญหาก็คือว่าตอนนี้ skill ของฉันที่จะทำสิ่งของนี่มันมีหลายอย่าง ฉันอยากจะรู้ว่า ฉันควรที่จะทำอะไรก่อนดี โอเค มันมีให้เราเลือกนะครับผม เฮ้ยมันมีแบบว่า เบ็ดตกปลาด้วยดีกว่า ผมว่าเราเอาอันนี้ดีกว่า use it for fishing line นะครับอันนี้โอเคแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะตอนนี้ ฉันไม่มีสิ่งของที่จะสามารถทำเบ็ดตกปลาได้ดิเอาละนายสามารถช่วยฉันหาเป็นพวกไม้หรือว่าอะไรสักอย่างได้หรือเปล่าเนี่ย พวกไม้อะเมื่อกี้เราก็ได้ไม้มาแล้วนี่เราฟาร์มไม้มาแล้วนะครับได้เลยสบายสบาย โอเค กดไปก่อนดิ ไม้ที่เราได้มาได้หรือเปล่าเนี่ย กดอีกรอบนึงนะครับ ไม่ได้เหรอ หรือจะต้องเป็นไม้ยาวอย่างเดียว เราได้ไม้ใหญ่มานี่ ต้องการไม้ยาวนะครับโอเคตัวนี้ยังไม่ได้ไม่เป็นไร ค่อยว่ากันดีกว่า แล้วก็ผมลืมไปเรื่องนึงมันจะมีไอ้นกตัวหนึ่งที่แบบว่ามันอยากบินนะครับถ้าเกิดว่า เราพาดิจิมอนตัวที่บินได้ของเราเนี่ยไปคุยกับมันมันจะกลับเข้าเมืองหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับต้องลองดูดีกว่ามั้ง น่าสนใจดีขากลับของเรานะครับผมเจอเป็นแบบว่าวัตถุดิบที่สามารถเก็บได้นะครับ โอเคเราได้ของมานี่ อาจจะเกี่ยวเนื่องกับไอ้ตัวเมื่อกี้หรือเปล่าไม่รู้นะเนี่ย ต้องลองดูครับเป็นกิ่งไม้ครับผมที่เราได้มาเมื่อกี้กิ่งไม้ที่แข็งมากๆผมว่าน่าจะต้องใช่แน่นอนเลย ชัวร์ๆอยู่ดีๆมันก็โผล่มาเฉยเลยนะครับตอนแรกที่เราเดินมารอบแรกนี่ไม่มี เอากลับไปให้หนอนตัวนี้กันดีกว่าเผื่อเราจะได้เป็นเบ็ดตกปลานะครับ ลองดู คุยมาคุยมา ได้ไหมได้ไหม นายนำสิ่งของที่สามารถสร้างเบ็ดมาให้ฉันหรือเปล่า ใช่แล้วนี่ไงโอเคนี่ครับ มีข้อมูลให้กดแล้วโอเค ตอนนี้เบ็ดตกปลาก็เสร็จเรียบร้อยนะ โอเคถ้าเกิดว่าไม่ได้นายแล้วก็ ฉันคงจะทำสิ่งนี้ไม่ได้นะคงจะต้องบอกว่าขอบใจนายมากโอเค เหมือนมันต้องการกำลังใจนะครับได้มาแล้วครับเบ็ดตกปลา หวังว่าสิ่งนี้นี่ จะช่วยให้นายสามารถตกปลาได้นะโอเค แล้วก็ตอนนี้มันกลับไปที่เมืองเรียบร้อยนะครับ ชื่อว่าวอร์มอน ชื่อมันก็แปลกดีเป็นชื่อหนอน โอเค ทีนี้ก็ไปหานกกันเลยดีกว่านะครับ วิ่งกันต่อไป ไอตัวขี้นี่ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน ตัวนี้น่าเกลียดครับผมไอพวกน่าเกลียดนี่ค่อยว่ากันทีหลังไม่ค่อยชอบหน้าตามันเท่าไหร่ จริงๆอยากจะให้มันวิ่งไวกว่านี้หน่อย อ๋อมันมีการแบบว่าซูมเข้าออกด้วยนี่หว่าโดยการใช้ L1 L1 ผมก็เพิ่งรู้นะครับไอ้นกนี่มันตัวใหญ่มันจะบังจอนิดนึง เดี๋ยวเราใช้เป็นมุมนี้ดีกว่าไอ้นกมันน่าจะอยู่ทางด้านนู้นมั้งนี่ไงเห็นหัวแบบว่าสีชมพูอยู่ มันก็สามารถแสดงผลได้ไกลอยู่เหมือนกันนี่หว่าเกมนี้ครับ ไม่ต้องเดินเข้าไปใกล้ๆก็สามารถมองเห็นได้ โอเคเดี๋ยวจัดไอ้ตัวนี้ด้วยเลยมา เราจะได้เก็บเป็นค่าประสบการณ์ของเทมเมอร์ไปด้วยนะครับ จัดไปครับหนึ่งที หนึ่งทีน่าจะอยู่นี่เรียบร้อยไปครับน่าจะเสร็จหมาแล้วมั้งรอบนี้ ผมว่าพลังโจมตีเมื่อกี้มันโดน ตัวหมาจู่โจมก่อนนะเนี่ยโอเค
Look at you.
ทำได้ดีมากพวกเราเจ๋งเลย อารมณ์ดีกันเลยทีเดียวนะครับ เรียบร้อย เมื่อกี้ได้ข้อมูลมาบางส่วนเดี๋ยวค่อยว่ากัน เราจะไปดูก็ต่อเมื่อว่าเราได้มาเยอะๆทีเดียวเลยดีกว่านะ วิ่งลุยน้ำตรงนี้ก่อนมันมีของสีแดงอยู่นะครับ ขุดมาขุดมา ได้เป็นทรายมาเหรอโอเคขุดต่อเลยครับ มีทรายมีหิน หินดินทรายประมาณนั้นเอง เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนจะได้เป็นไอ้การ์ดมาด้วยนี่ ใช่หรือเปล่า ผมก็อ่านไม่ทันนะครับโอเคแต่ว่าตอนนี้ เราได้เวลาอาหารกันแล้วพวกเรามากินกันก่อนเลย กินกันหน่อยกินกันหน่อย มีเบอร์รี่มีเห็ด มีหญ้ากินหญ้าได้หรือเปล่าเนี่ยน่าจะได้มั้ง แต่ว่าวันนี้จะให้กินเป็นเนื้อไปนะครับ
Here you go.
โอเคจัดเนื้อไป ผมดูไปแล้วนี่ไอเนื้อนี่ใช้ง่ายสุดนะครับ ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องอื่นเอาอีกไหมอะ โอเคอิ่มแล้วใช่ไหม อิ่มแล้วก็ลุยกันต่อเลย เดี๋ยวต้องวิ่งขึ้นด้านนี้ครับ ขึ้นไปเลย ขอให้มันสอนได้ด้วยเถอะอันนี้ลูกอะไรเนี่ยเราเจอลูกอะไรไม่รู้ครับลูกเบลเลอร์เทอร์เลยเก็บมาก่อนดิ เป็นลูกอะไรเนี่ยแอสนัทเหรอ โอเคไม่เป็นไร nut นี่มันแปลว่าพวกถั่วอะไรพวกนี้เนี่ย Here I go ยังไงเนี่ยมันคุยเหมือนเดิมนะครับ ได้หรือเปล่าไม่รู้เนี่ยโอเคมันบอกว่าให้พยายามก็จะบินเป็นเองนะครับ เหมือนจะไม่ได้มั้ง ไม่สามารถใช้นกเรานะครับในการสอนบินได้ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวทีนี้ลำดับต่อไปก็กลับไปที่เมืองนะครับเพื่อไปดูกันว่าไอ้ตัวที่มันกลับไปเมื่อกี้เนี่ย มันไปทำอะไรครับ ก่อนจะกลับก็แวะมาตกปลาสักรอบนึงดีกว่ามั้ง ที่ผมสงสัยก็คือว่ามันจะใช้เหยื่อหรือเปล่าแค่นั้นเอง ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช้เหยื่อนี่จะดีมาก ขอลองดูก่อนไม่ลองไม่รู้ ตกตรงไหนเอ่ยตรงนี้เหรอ โอเค อ๋อนี่ไงครับตกได้แล้วครับ ให้เรากด X นะครับในบริเวณจุดที่ใช้ในการตกปลา แล้วก็เลือกเหยื่อนะครับผมโอเค แล้วเรามีเหยื่ออะไรบ้างหรือเปล่าเนี่ย ไหนอะเลือกเหยื่อตรงไหนอะ เอายังไม่ทันเลือกเลย โยนไปแล้วเหรอ ถ้าเกิดว่าปลาเข้ามาใกล้นะครับ มันจะมีเครื่องหมายตกใจให้เรากด X เพื่อทำการดึงขึ้นมา แต่ว่าต้องได้จังหวะดีๆนะครับผมไม่งั้นนี่ปลาจะหนีไปได้ โอเค ถ้าเกิดว่าไม่มีปลาในระยะเวลาที่เรารอนานเกินไปก็มันจะหยุดโดยอัตโนมัติโอเค เริ่มกันเลยดีกว่าไม่ต้องสอนอะไรมากแล้วพร้อม ปงปลาอยู่ไหนเนี่ยปลา ไม่เห็นมีปลาสักตัวเลยเนี่ย มีแต่น้ำมาดิเฮ้ยนี่ไงโอเค ได้แล้วเหรอเรียบร้อยครับโอ้ทำไมมันตกง่ายขนาดนี้เนี่ย ได้เป็นโทฟี่มาด้วยนะครับ เป็นการเริ่มต้นตกปลารอบแรกเจ๋งอยู่เจ๋งอยู่ ได้มาตัวเดียวนี่ก็ดีใจแล้วเนี่ย ตกฝั่งนี้ได้หรือเปล่าเนี่ย อ๋อมันตกได้เฉพาะฝั่งน้ำตกนี่หว่าโอเค ลองอีกตัวหนึ่งดิ มันน่าจะเป็นอาหารที่ดีของไอ้พวกดิจิมอนของเรานะครับ โอเครอก่อน ตกไม่ยากครับผมขอแค่จังหวะมันได้อย่างเดียว รอแป๊บรอแป๊บ
Too bad.
อ้าว อ๋อไม่ได้ไม่ได้ ถ้าไม่ได้มันก็ดีดกลับมาเองอ๋อเหยื่อเรามันก็มีอยู่ด้านซ้ายบนนี่ไงมันมีเหยื่อปกติอยู่นะครับตอนนี้แสดงว่าต้องไปหาเหยื่อเพิ่มเติมก่อนเดี๋ยวขออีกรอบนึง ถ้ารอบนี้ไม่มีก็ไม่เอาแล้วนะครับ การตกปลาผมว่าคล้ายๆกับไอเกมโบคุโจโมโนกาตาเรียที่เป็นเกมปลูกผักนะครับคล้ายๆกันเลย คือกดตาม จังหวะประมาณนั้นโอ้ไม่ได้ว่ะ
Too bad.
แล้วก็ตรงนี้มีของด้วยโอเคไม่เอาแล้วนะครับเป็นเห็ดเก็บเห็ดมาก่อน ทีนี้ก็กลับเมืองกันเลยดีกว่าไม่มีอะไรแล้วครับตอนนี้ก็กลับมาถึงที่เมืองแล้วครับเราถูกเรียกมาโดยจิจิมอนอีกแล้วนะครับโอเคเขาน่าจะพูดถึงไอ้ตัวเมื่อกี้แหละมั้ง
Got a second?
โอเคมีข่าวดีนะครับทากุโตะ
Made my day.
มันพูดเหมือนเดิมทุกรอบเนี่ย วอร์มอนกลับมาสู่ที่เมืองโฟเทียเรียบร้อยแล้วโอเค อ๋อมันสามารถบอกได้ว่า partner เราชอบกินอะไรนะครับ แต่ว่าไออาหารที่ถูกต้องนี่ มันจะช่วยในส่วนของการวิวัฒนาการร่างได้ดีอะไรประมาณนั้นเหรอไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ Tamer level 5โอ้โหได้ skill ใหม่ด้วยอีก3แต้ม ไป up กันเลยดีกว่านะครับ up อะไรดีรอบนี้ ผมว่าผมเน้นในส่วนของการ train ดีกว่ามั้งไอ้พวกนี้เป็นในส่วนของพวกแบบอารมณ์อะไรประมาณนั้นครับ อารมณ์กับโบนัสไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่เนี่ย แล้วก็อันนี้อะไรเอ่ย ดูก่อนดิ Life Gain อันนี้เราเรียนไปแล้วนี่ เราเรียนรู้ไปแล้วนะครับ ไม่เอา แล้วก็ไอ้ตรงนี้อะไรเนี่ย การถือของเหรอ อ๋อ เพิ่ม item ที่เราสามารถถือได้นะครับมากขึ้น เป็น 30 นะครับผม 40 50 โอ้โห ใช้ point ค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ วันนี้เราจะอัพในส่วนของ skill trainer ก่อนดีกว่ามั้ง แล้วก็ไออันนี้นะครับ สามารถลดค่าเหนื่อยในตอนที่เราฝึกได้ อันนี้ดีมากเลยเนี่ย แต่มันจำเป็นที่จะต้องอัพอันนี้ไปก่อนมั้ง มันจะได้วิ่งเข้ามาสู่ตรงนี้ได้นะครับ โอเค อันนี้เพิ่มเป็น wisdom นะครับ ความฉลาดกับ MP โอเค เอานี้แหละ อันนี้เป็น basic มากๆ เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นอันนี้ครับ น่าจะต้องรอให้เรา level up อีกประมาณสัก 3 ขั้นนะครับผม ขั้นหนึ่งก็จะได้ 3 แต้ม โอเค ทีนี้ก็ไปฝึกกันต่อเลยดีกว่า วันนี้ทั้งวันนี้เราไม่ได้ฝึกกันเลยนะครับ ไปวิ่งเล่นเป็นส่วนใหญ่ ไอตัวเมื่อกี้อยู่ไหนเนี่ย ให้มันบอกแบบว่าอาหารที่ไดโนเสาร์เราชอบหน่อย เดี๋ยวพามาอึก่อนนะครับตอนนี้ ไม่แน่มันอาจจะกลับบ้านไปแล้วก็ได้ เพราะว่าตอนนี้มันเย็นแล้วไง โอเค มาฝึกกันดีกว่า อ๋อนี่ไงอยู่นี่ครับ เขาบอกว่าทุกๆคนที่อยู่ในเมืองนี้นะครับ เป็นคนที่แบบว่าดีสำหรับเขามากๆ ก็ประมาณว่ามีมิตรภาพที่ดีนั่นเอง โอเค ทีนี้ก็มาดูกันดีกว่านะครับว่าดิจิมอนของเรานี่ชอบกินอะไรนะครับเป็นพิเศษ เริ่มจากการูรูมอนก่อนเลยดีกว่ามั้ง โอเค อาหารที่มันชอบก็คือดิจิสต็อกนะครับ เป็นเห็ดไม่ใช่เหรออันนี้จำชื่อได้ อ๋อโอเค แล้วก็เซเบอร์ดามอนชอบเป็นเห็ดป่า หรือว่าผมจะอ่านผิดเนี่ย เป็นเนื้อก็มี โอเค เดี๋ยวลองดู ดิ ว่าดิจิสต็อกนี่มันคืออะไรนะครับ ผมอาจจะจำชื่อผิด กดเข้ามาดิ ผมจำได้ว่ามันน่าจะเป็นเห็ดนะ นี่ไง เป็นเห็ดดำนะครับ แล้วก็ไออัน mushroom นี่มันก็แปลว่าเห็ดเหมือนกัน แสดงว่ามันจะต้องมีเห็ดหลายแบบแน่ๆ โอเค อย่าไปใส่ใจมัน ตอนนี้มาฝึกก่อน วันนี้เอาเป็นอะไรเดีย
Okay, here we go.
เอาเป็น stamina ดีกว่านะครับ ส่วนในนกเรานี่ผมว่าน่าจะเป็น damage ดีกว่ามั้ง เอา damage ไปก่อนนะครับ เน้น damage โอเค ตอนนี้ก็ต้องอัพ stamina ให้กับไอตัวการูรูมอนก่อน มันจะได้เป็นร่างที่ดีกว่านี้ เข้าสู่ กลางคืนพอดีฝึกกันต่อนะครับ
You're getting stronger.
ยังไม่เหนื่อยก็ยิงยาวกันไป โอเค ได้โบนัสอยู่ ฝึกต่อเนื่องเลย
Give this all you've got.
เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันว่าพรุ่งนี้นี่มันจะกลายร่างหรือเปล่า stamina ตอนนี้ผมต้องการที่ 600 นะครับสำหรับการูรูมอน โอเค ขึ้นมาได้616แล้วนะครับ damage เซเบอร์ดามอนอยู่ที่ 1035 ลำดับต่อไปก็จะเพิ่มเป็นความแข็งแกร่งให้กับการูรูมอนต่อเลยครับ
Training time.
แล้วก็ไอ้นกนี่เอาเป็นอะไรเดีย เป็น MP ดีกว่ามั้ง เพิ่ม MP ไปก่อนนะครับ มันจะมีท่าที่แบบว่าใช้ MP เยอะนิดนึง โอเค ดีอยู่ ได้โบนัส MP สัก 2,500 กำลังดีมั้ง มีหิวนิดหน่อย
Ready?
เอาละทีนี้ก็มากินก่อนเลย กินอะไรดี กินเป็นเนื้อก็แล้วกันนะ เนื้อหมดหรือยังเนี่ย เหลือ
It's chow time.
2 โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปเบิกกันใหม่ วันนี้เอาแค่นี้ก่อน ทีนี้ก็ฝึก กันต่อเลย
Give this all you've got.
เอาอีกรอบนึง เดี๋ยวค่อยจัดอาหารให้ไปครับ โอ้โห มีดาวด้วย กดพลาด เสียดายมาก
Okay,
ไม่เป็นไร
gather up.
กินเห็ดก็แล้วกันนะ เอาเห็ดไปดีกว่า เห็ดตอนนี้มี4เซเบอร์ดามอนนะครับ ไม่ชอบเห็ด <laughs> ไม่ชอบเห็ดก็ ไม่ต้องตวาดแล้วมั้ง ปล่อยไปครับ มันไม่กินก็เรื่องของมัน เดี๋ยว เราเห็ดให้กับหมากินก่อนแล้วกัน โอเค จัดเห็ดไป อันนี้ของชอบเลยนะครับ เรียบร้อยครับผม ชอบมากๆ อ๋อ มันจะมีขึ้นบอกด้วยนี่ว่ามันชอบอะไรเป็นพิเศษ
Here we go.
รอบนี้ก็ยังคงฝึกเหมือนเดิมนะครับ กดโอเคได้อยู่ อันไหนเอาง่ายๆก็เอานั้นก่อน ไม่อยากจะโลภมาก damage ขึ้นมาเป็น 1,000 แล้วนะครับ นอนกันก่อนเลยดีกว่า อาหารเหลือน้อย เช้าเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ ไป มีคนไม่อยากตื่นด้วยก็คือเซเบอร์ดามอนนั่นเอง ทำไมเป็นเด็กขี้เกียจอย่างนี้ล่ะ
Cut it out.
มันต้องต่อว่าสักหน่อย <laughs> ร้องไห้เลย ขึ้นรูปร้องไห้มาเลยนะครับ อารมณ์นี่ลดไป 10 ได้เป็น info มาใหม่ด้วยนี่หว่า มีเลดี้เดวิมอนด้วยเหรอ อะไรวะ
Hey!
เดี๋ยวต้องดูหน่อยดิ อ๋อ เป็นเลดี้นี่เหรอ เลดี้เดวิมอน เหมือนจะเป็นผู้หญิงเหรอ มันก็เลยเรียกเลดี้ โอเค ต้องการอะไรอ่ะ โห speed 600 นะครับ แล้วก็ต้องลดอาการแบบว่าไอ้รูปลูกตาลงมาอยู่ที่ 39 ลูกตานี่เนี่ยเป็นอารมณ์ประมาณว่าความเชื่อฟังหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็ไอ้ตัวกลางนี้ต้องการชัยชนะทั้งหมด 30 ซึ่งเราก็ยังไม่ได้เลยครับ เราต้องพาไปตีกับตัวนู้นตัวนี้อีกเยอะๆเลยเนี่ย ถ้าได้ผมว่ามันน่าจะมาเป็นร่างนี้แหละ โอเค แล้วก็ไอ้ตัวนี้นี่มีอะไรคืบหน้าบ้างไหมเนี่ย โอ้โหแบ็กวอลโกมอนนะครับ เท่มาก ข้อมูลตอนนี้ยังไม่แน่ชัดนะครับผม แล้วก็ไอ้ตัวนี้นี่ต้องการความฉลาดอีก 550 Victory 30 โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะเน้นในส่วนของความฉลาดนะครับ ไปหาอะไรกินก่อนดีกว่า มีอะไรกินบ้างไหมเนี่ย โอเค มีเนื้อเหรอ ได้เนื้อมา8 เดี๋ยววันนี้ต้องเน้นเป็นความฉลาดให้หมด เบิกของเบิกของ มีส้วมเคลื่อนที่กับพวกดิสต่างๆโอเคก็เดี๋ยวจะเน้นเป็นความฉลาดนะครับทั้ง2ตัวเลยดีกว่าเพราะว่าต้องการค่าความฉลาดอยู่นะครับตอนนี้โอเคกดไปครับได้หัวใจพอดี เจ๋งเจ๋งเจ๋ง ความฉลาดขึ้นมาเป็นเท่าไหร่แล้วเนี่ยโอ้ยังอยู่แค่ตัวละ300 200เองเหรอ ยังอีกยาวนานเลยนะเนี่ย โอเคอือกันก่อน กดใหญ่แล้วผมไม่ค่อยได้อัพความฉลาดนะครับ
Okay,
มันก็เลยอาจจะสู้ได้โง่นิดนึง
here we go.
รอบนี้คงจะต้องเน้นแล้วแหละโอเค ฝึกกันต่อไปวันนี้ก็ขอแบบว่า400ก่อนดีกว่ามั้ง โอเค
Okay,
เดี๋ยวให้การูรูมอนนะครับถึง400ก็พอแล้ววันนี้กินเนื้อพร้อมๆกันจัดไปทั้ง2ตัว
gather up. You hungry?
โอเค1 น่องพอไหมไม่พอใช่ไหมจัดต่อเลยครับ
Here you go.
จัดไปแบบ2น่องโอเค
Toughen up.
จัดกันต่ออีกรอบนึง โอ้โหกดยากกดยากหน่อยเอานี้แล้วกัน ไออันสุดท้ายเนี่ยผมจะแบบว่าถนัดกว่าเพื่อนนะครับ โอเค Wisdom ตัวด้านซ้ายมา440ด้านขวามา355นะครับ
Give this all you've got.
เอาต่อเลยมา โอเคได้เป็น time bonus มาด้วย จัดต่อไปครับเจ็บอึมาอึก่อนเร็ว เราจะฝึกกันแบบเรื่อยๆไม่ต้องรีบ เดี๋ยวจะพลาดซะก่อน
Take this seriously.
แป๊บเดียวนี้5 โมงแล้วเนี่ย เอาตรงกลางแล้วกันโอเคง่ายดี ตอนนี้ความฉลาดนะครับก็ฝึกมาที่400นะครับสำหรับการูรูมอนแล้วก็เดี๋ยวเราจะทิ้งท้ายกันไว้นะครับเท่านี้ก่อนดีกว่าเอาเป็นว่าไงเดี๋ยวมาเจอใหม่ part หน้าดีกว่านะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ